ด้านซ้ายเป็น modulation ที่ดี ให้ด้านขวาเป็น modulation ที่ไม่ดี ปึ๊บพอแม่งเดินเดินมาเรื่อยเดินปึ๊บอ่ะแว่นแทรก เครื่องที่คิดได้แล้วเครื่องข้างบนแล้วกด ตื่นเต้นแต่ยังไม่แต่งหน้า อันเนี้ยถ่ายแล้วตื่นเต้นกว่า เดี๋ยวต้องขอไปแต่งหน้าแล้วไปเจอแต่งหน้า พูดเลยว่า
ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ปรบมืออย่าหยุดและกรี๊ดสนั่นให้กับคูก้าณัฐวัฒน์ ปิยานนท์พงศ์
สวัสดีค่ะ
เต้นอืมก็ตื่นเต้นก็ตื่นเต้นแทนฮะแต่ช่วยอะไรไม่ได้เท่าไหร่
ตอนเราเองก็ตื่นเต้น
ส่งใจไปครับ
ขึ้นแค่ขึ้นแค่นิดเดียวก็ตื่นเต้น
ใช่ฮะ
แต่ไม่กล้าขึ้นยาวก็เลย
เมื่อกี้นี่อันนี้เห็นทั้งตัวป่ะฮะ
เห็น
นี่ตอนเมื่อกี้ร้องนี่ขาสั่นอย่างเงี้ย
เออ กล้องไม่ได้แพน
อ๋อที่ที่เราเป็นนั่งกับเวที
อ่าใช่ฮะไม่ไหว ไม่ไหว ยืนไม่ไหว
ยืนไม่ไหว
คือลูกคอคือไม่ได้มาจากคอแต่มาจากขา
สั่น
ส่ง
ขึ้นมาส่งขึ้นมา
อันนี้วิธีฝึกลูกคอนะจะได้เอาไปกลับไปทำที่บ้านบ้าง
เดี๋ยวนะจะต้องขึ้นต่อครับ
นี่ไงเนี่ยถือบท
ตื่นเต้นมากครับผมถือบทอยู่แบบอุ้ยแบบกลัวแบบว่าจำบทไม่แม่นเลยก็เลยแบบว่ามาอ่านเตรียมความพร้อมอย่างประโยคคำเดียวสั้นๆเลยครับผมก็คูก้าเก่งมากครับเก่งมากๆเลย
ผมภูมิใจในตัวพิก้านะครับ
ขอบคุณสำหรับทุกเรื่องที่สั่งสอนมา
อาริกาโตไซมาส
ใช่
อาริกาโตไซมาส
เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่สอนก็ทำให้เราเป็นทุกวันนี้เนาะ
ใช่ครับผม
เพราะฉะนั้นขอบคุณจริงครับนี่มีโอกาสได้ขอบคุณก็ขอบคุณหน้ากล้องแล้วกัน
ใช่ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ก้าเก่งที่สุดครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมป๊อปปี้เองครับ
สำหรับโชว์นะครับผมที่ผ่านไปก็ตอนแรกก็ตื่นเต้นมากแล้วก็ขึ้นไปโชว์จริงก็เอ้ยก็ก็สนุกกว่าที่คิด รู้สึกว่ามีความมั่นใจมากขึ้นทำให้อะไรดีๆ ที่เรารู้สึกว่าเราเคยขาดหายไปมันกลับมา มันเติมเต็มมากขึ้น รวมถึงก็อยากจะฝากบอกครูก้าด้วยนะครับ ก็ดีใจมากๆที่ครูก้าเชิญเรามาเป็นแขกรับเชิญท่านหนึ่งที่ได้มาโชว์ศักยภาพ ที่คนก็พอได้ดูแล้วก็คงจะดีใจกับเราเติบโตไปด้วยกันนะฮะยังไงครูก้าก็จะเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นอาจารย์ที่ดีเป็นทั้งครูเป็นทุกอย่างที่ทำให้เราเติบโตนะครับ แล้วครูก้าก็จะเป็น นี่เขาจะพัฒนากลายเป็นผู้กำกับแล้วเดี๋ยวเขาก็จะเป็นผู้จัดแล้วสักวันหนึ่งนะฮะแล้วก็เขาก็คงจะเป็นคนที่แน่นอนเขาไม่ลืมบุญคุณผมหรอกครูก้าอ๋อไม่ใช่ <laughs> ผมไม่ลืมบุญคุณครูก้าหรอกแล้วก็หวังว่าไม่ว่าจะมีงานอีเวนต์อีกกี่ครั้งเจอกันอีกกี่รอบเราก็ยังรักกันแบบเป็นอาจารย์และลูกศิษย์ที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปครับครูก้า แล้วเจอกันนิดนึงขอนิดนึงก็จริงๆแล้วเนี่ยแฟนคลับทุกท่านนะครับก็ถือเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับผมมากๆด้วย บางทีการที่ผมจะลุกขึ้นมาทำงานหรือตั้งใจทำงานอะไรสักอย่างหนึ่งพอเราเห็นแล้วก็จะม้วนตัวนี่แหละเราก็จะม้วนอะไรอะ
เร่งเร่งเร่ง
พอเร่งเร่งเวลาหน่อยก็ก็ดีใจนะครับว่าหวังว่าจะได้เจอแฟนคลับที่น่ารักแบบนี้ทุกวันคูก้าที่มีงานอีเวนต์ดีๆแบบนี้จัดขึ้นมาก็เพื่อทุกท่านได้เสพเรื่องราวของการนำไปใช้ในซีรีส์ด้วยนะครับก็สนุกร่วมกันครับกับงานนี้
แรงที่ทำให้เราเกิดแรงบันดาลใจ เช่น คุณเคยคุณเคยมีคนบอกไหมว่า จะต้องเอารูปนั้นรูปนี้ติดตรงหัวเตียง
ขอบคุณพี่ก้านะครับผมที่เชิญพวกเรามานะเราก็จะมาเล่นซีนหนึ่งของ Cutie Pie ที่เราเลือกมา แล้วก็ได้เหมือนเอา character กลับมาอีกครั้ง
ไม่ได้รื้อฟื้น
ใช่ แต่ครั้งนี้เราจะแบบเป็นเฮียเหลียนกับหนูเกื้อในเวอร์ชันที่
ไม่เหมือนในซีรีส์
ไม่เหมือนในซีรีส์ครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นไงก็ความรู้สึกแรกเลยรู้สึกดีใจครูก้ามากๆที่ ครูกล้าอยากเปิดแบบคลาสสอนเรียนนะครับปกติก็สอนแต่พวกนักแสดง แต่ตอนนี้ก็เหมือนอยากกระจายเหมือนความรู้สึกหรืออะไรต่างๆ ให้ทุกคนได้เรียนรู้ว่าการดูซีรีส์เป็นยังไง หรือว่าการมอง inner หรือความรู้สึกเป็นยังไง เพราะว่าเราเชื่อมั่นในตัวครูก้าอยู่แล้วว่า เรารู้สึกว่า respect ในการสอนครูก้าอยู่แล้วก็รู้สึกดีใจมากที่ ครูก้ามีวันนี้ถือเป็นประสบความสำเร็จในภูมิใจครูก้าเหมือนกันที่แบบว่าเปิดคลาสแล้วมีคนดูในออนไลน์ด้วยออนไลน์เยอะกว่า เพราะว่าที่นั่งที่นี่ได้ สองร้อยกว่าคนนะครับผมก็ดีใจมากๆนะครับ
พี่ก้าบอกว่าพี่ก้าตื่นเต้นด้วยแต่พี่ก้าบอกว่าในขณะเดียวกันก็มีความสุขเข้าใจพี่ก้ามากๆเพราะว่าปกติจะสอนแต่แบบว่านักเรียนนักแสดงของพี่ก้าแต่ว่าตอนนี้จะเป็นแบบว่าแบบว่าแฟนคลับเข้ามาเรียนด้วยก็บอกว่าก็ตื่นเต้นและครั้งนี้เราก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
ใช่ครั้งนี้ก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับผม
ก็พี่ก้าสู้ๆนะ
จริงๆพี่ก้าบอกเสมอว่าปกติห้องเรียนครูก้าไม่เคยกลัวอะไรเลยเวลาคลาสมันจะมีความขลังของห้องเรียน แต่ตอนนี้มาเปลี่ยนสถานที่ก็อยากเป็นกำลังใจให้ครูก้านะครับเพราะว่าวันนี้มันเป็น stage ของครูก้านายก็อยากทำให้เต็มที่นะครับผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับ
สู้ๆเราก็ทำเต็มที่
ก็มีสิ่งหนึ่งที่เฮียกับหนูอยากจะขอก็ขอเรียน acting class ฟรีตลอดชีวิตนะครับผม
ไม่คิดตังค์
ไม่คิดตังค์
ให้กันได้ไหมอ่ะ
ให้กันได้ไหมๆพูดจริง
อันนี้พูดเล่น
พูดจริง
มันพูดไว้ก่อนได้ก็ดี ไม่ได้ก็ก็ไม่เป็นไรเข้าใจแต่ได้ก็ดี
ครับผมก็พูดถึงครูก้าในวันนี้นะครับครูก้าเปิดห้องเรียนนะครับผมก็
เฮ้ยหล่อเกินหล่อเกินหล่อเลยขนาดนั้น
หล่อโอ้โหธรรมดาธรรมดาธรรมดากระสูดแดงมันก็แค่แบบเปล่งประกายขึ้นมา
เฮ้ยหล่อ
อะไรนะครับ
ไม่ได้เก๊กเลย
ไม่ได้เก๊กครับ จริงๆก็ยืนท่านี้อยู่แล้วปกติ ดีใจกับครูก้ามากนะครับผมที่ได้เปิดห้องเรียนสอนนะครับปกติก็จะสอนแค่พวกพวกเราเนอะพวกพวกนักเรียนที่เตรียมพร้อมที่จะไปแสดงนะครับผมแต่ว่ารอบนี้ก็คือมาสอนการแสดงเบื้องต้นนะครับผมให้กับทุกคนนะครับได้ดูนะบางคนก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยเรียนจะน่าเบื่อไหมเรียนจะแบบเออจะเป็นยังไงบ้างนะครับบอกเลยว่าครูก้าเป็นคนที่สอนสนุกนะครับผมแล้วก็อยากติดตามอยากเรียนรู้เรื่อยๆเลยนะครับผมบอกเลยว่ามาชมครั้งนี้ก็ก็ครูก้าเตรียมตัวมาเยอะมากๆครูก้าเจอก่อนวันงานจริงๆก็หลายวันใช่ไหมครับมีไปเวิร์กช็อปด้วยอะไรเงี้ยครูก้าก็บอกว่าครูก้าตื่นเต้นแต่ก็เห็นการเตรียมตัวของครูก้าแบบหนักมากๆนะครับผมก็ยินดีกับครูก้ามากๆนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับอย่างที่เฮียเหลียงกับหนูเกื้อบอกนะครับผมว่าเปิดคลาสเรียนให้กับเฮียอี้คนเดียวได้เรียนฟรีตลอดชีพเหมือนกันนะครับผมขอให้สนุกครับทุกคน
เก๊กมาก
อะไรนะครับไม่ได้เก๊กครับยืนเฉยๆนะ
เก๊กที่สุดเลย
ไม่ได้เก๊กนะครับแค่ยืน
เก๊กมาก เก๊กที่สุดเลย โคตรเก๊กเลย จริงความเก๊กที่สุด เก๊กมาก เอ้ย
เหมือนเป็นเป็นส่วนเกินยังไงก็ไม่รู้
เอา เยลลี่อยู่ไหนอ่ะ
โอเคครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วขอเสียงปรบมืออีกรอบกับคูก้า
เปลี่ยนชุดจ้ะ
ค่ะก็อย่างแรกเลยด้วยความที่ รู้จักกับพี่ก้ามาตั้งแต่แบบตั้งแต่เด็กๆเลยแล้วก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยพี่ก้าแบบเป็นครูเราด้วยแล้วก็มาถึงจุดนี้แบบหูแบบคนมานั่งฟังเยอะมากศิษย์ก็เยอะมากก็ดีใจค่ะภูมิใจในตัวพี่สาวมากๆดีใจค่ะแล้วก็อยากให้ครูก้าเนี่ยให้คิวเจนิสเยอะๆนะคะเอ่อวิชาที่ครูก้าถ่ายทอดมาเนี่ยตัวเจเจนเอาไปใช้ได้จริงทุกอย่างเรียนกับครูก้า KARACKACT Studio เนี่ยเขาเรียนคือบอกว่าวิธีการใช้จริงอ่ะเป็นยังไงพอเข้าซีนแล้วเป็นยังไงแล้วตัวเจเจเป็นคนที่เหมือนแบบไม่ได้เป็นเด็กปั้นมาก่อนอ่ะเข้าใจปะไม่เขาเรียกว่าอะไรอยู่ๆก็แบบมาถ่ายละครเลยแล้วก็แบบถ่ายละครอยู่นั่นน่ะแล้วเลยรู้สึกว่าเฮ้ยเวลาเราเจอปัญหาแบบนี้จะทำยังไงเหมือนบางทีเรารู้สึกช้ำแล้วอะเวลาเสียใจเพราะว่าพ่อแม่เสียเงี้ยเสียใจกับเรื่องเดิมๆกี่เรื่องกี่เรื่องก็ต้องเสียใจจนมันร้องไห้ไม่ออกแล้วอะไรเงี้ยก็จะมาแก้ไขที่ครูก้าเท่านั้นค่ะแล้วพี่ก้าไม่ได้เป็นแค่ครูนะคะเป็นทุกอย่างของเจนเป็นที่ปรึกษาเป็นพี่สาวบางทีก็เป็นเป็นผัวเรียกเป็นผัวเลยก็ได้เพราะว่าเวลาเมาหรืออะไรก็อุ้ม อุ๊ยใจค่ะตกใจอ่ะ อันนี้ก็คือพูดความในใจไง อย่าลืมนะพี่สาวแล้วเวลาไปเที่ยวกันก็แบกลูกสาวคนนี้ด้วยรักนะแล้วก็อยู่กันไปจนแก่เฒ่านะคะ
เวลาจะปิดคลาส นักเรียนทุกคนจะได้ยินกับคำว่าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะกลับบ้านดีๆนะแม่
ก็สนุกดีค่ะ ก็ได้รับความรู้มากเลยแบบ คือส่วนตัวเป็นคนที่เรียนด้านนี้มาอยู่แล้ว ก็รู้สึกว่าเหมือนได้รื้อฟื้นเกี่ยวกับที่เราเรียนมาด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าชอบมาก แล้วก็ครูก้าพูดแล้วเราเข้าใจง่ายมาก
จริงๆก็เป็นคนที่แบบว่าเรียนด้านนี้มาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าวันนี้มีประโยชน์มาก แล้วก็ทำให้เราเห็นถึงกระบวนการต่างๆ ที่แบบว่ากว่าที่นักแสดงจะมาเป็นแบบซีรีส์เรื่องนึงอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แบบแค่แบบหน้าจอที่เราเห็นจริงๆเขาทำงานมากกว่านั้น
ส่วนนี้ไม่ได้เรียนแต่ว่า <laughs> เข้าใจขึ้นแบบไม่เคยรู้เลยว่าแบบการเรียนการแสดงมันจะมีแบบ
มันยาก
มันยากแล้วมันมีศาสตร์อะไรเยอะขนาดนี้มาก่อนแล้วพอเลยก็อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
จริง ๆ การแสดงมันคือแบบสิ่งรอบตัวเราจริงๆ มันมันมันเอาไปใช้ได้อยู่แล้วอะค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาแบบว่าทักษะไหนไปใช้กับอะไรมากกว่า จริง ๆ มันอยู่ในทุกๆวันของเราอยู่แล้ว
ค่ะขอบคุณค่ะ
มาตั้งแต่เที่ยง
โอ้เป็นคนจอแหลมนะเนี่ย
จอแหลมจอกันจร
อ๋อจอแหลมมากเลยนะ
จอจอแหลมใช่เป็นคนจอแหลนิดๆใช่จริงๆวันนี้ครับอยากจะมาแสดงความยินดีกับครูก้าแต่วันนี้ผมมาติดซ้อมงานมีตของตัวเองก็เลยมาช้าไปนิดนึงฮะงานเริ่มกี่โมงวันนี้
คนจอแหลมมากนะ
วันนี้เริ่มตั้งแต่หกโมงเช้า
หกโมงเช้าคือมา run through เอาจริงคืออยากจะมาแสดงความยินดีกับพี่ก้าเพราะว่าจริงๆวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของพี่ก้าเหมือนกันนะจริงๆพวกเราอยากจะมีน้องๆอีกหลายคนมาร่วมแสดงความยินดีแต่ว่าติดภารกิจไงมีงานกันเยอะแยะอันนี้ผมก็คือเพิ่งซ้อมงาน meeting ของตัวเองเสร็จก็เลยรีบมาหาพี่ก้าแบบเขาเรียกว่าติดจรวดไปก็แสดงความยินดีกับพี่ก้าด้วยครับก็รักพี่ก้ามากเชื่อว่าพี่ก้าก็เป็นครูที่เอาจริงๆพวกผมนะฮะทุกคนตรงนี้มีวันนี้ได้ก็ต้องต้องพูดแหละ
เพราะพี่ก้า
เพราะตัวเองฮะขยันหมั่นเพียร
อย่างนี้คนอย่างนี้ไปได้ไกลแน่
ๆไกลดิมาจากพระรามสองไม่ไกลได้ไงมาถึงที่เขาเราเล่นครับจริงๆก็นั่นแหละครับมีมีวันนี้ได้เพราะก็
อ๋อเพราะพี่ก้าอยู่ดีแหละ
พ่อแม่เนี่ยครับส่งเสียมา กลัวไม่จบอ๋อพี่ก้านะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็น acting coach คนแรก
เจอกันเจอกันเจอกันจาน
เจอกันไม่บอลชอนและจริงๆจะขาดไม่ได้เลยคือบอลชอนอีกหนึ่งคนนะที่ที่สอนสอนการแสดง
เดี๋ยววันที่แปดไปป่ะ
วันที่แปด
งานไปออกกองหรือว่าไง
วันที่แปดมีมงคลป่ะตอนเช้าข้าอ่านปุ๊บเที่ยงเข้า
อันนี้ไม่ได้ถามละ
บอกไงบอกเป็นคนแบบซ้อมบทแน่นบทกูจะมีอะไรเห็นแต่แผ่นหลังเดินเข้าออฟฟิศจบแล้ว
อ๋อโอเค
นะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง acting coach ที่สอนทำให้ผมเขาเรียกว่ากล้าแสดงออก
แล้ว แล้วกลับกี่โมงจะกลับเลยป่ะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะลงไปที่สแตมป์บัตรยัง
ยังเลย
ยังไม่สแตมป์บัตร
โอเคงั้นเฮ้ยฝากทีมงานไปนี่หน่อย
อุ้ยอะไรโชว์อันนี้ทำเป็นของพี่ทำกับธนาคารเลย
ไม่ใช่ธนาคารบ้าอะไรบัตรจอดรถ
อ๋อคิดว่าโปรโมท
ฝากฝากด้วยกูไม่มีบัตรเครดิต
โอเค
ฝากด้วยแล้วจะจะเอารถออกยังไงถ้าฝากบัตรไว้ตรงนี้เอารถออกไง
เออฝากถ่ายคนอื่นก่อนดีกว่าไปถ่ายซีถ่ายซีถ่ายผมเดี๋ยวก็ลบทิ้งอยู่ดี
เออใช่อ๋อรู้นี่
ยินดีด้วยครับพี่ก้า
มึงจะมึงยืนพูดทำไม
มึงไม่ค่อยเห็นเราส่วนใหญ่กล้องมันชอบเข้าหากูกูไม่ค่อยหาเราเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับเขาไม่ได้อะไรจากกูอยู่ดีเจอครับทุกคนทุกคน